อยากคุยเรื่องนี้ไหมพี่ปิ๊กนี่อ่ะ
เออ
นี่
นะ
เขามันมันเป็นเรื่อง เซอร์ไพรส์สำหรับหลายๆคนนะครับแต่หลายๆหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าโอ้ยเนี่ยแหละมันเห็นไหมล่ะสุดท้ายเกมออกแบบนี้นะฮะคือเรื่องของประธานสภาเนี่ยมัน ล่าสุดนะพี่ปิ๊กเมื่อคืนเนี่ยสี่ทุ่มมี breaking news มี breaking news ออกมาตอนสี่ทุ่มนะบอกว่า
อ่ะ สี่ทุ่มเหรออืม
เออบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยเขายอมถอยตำแหน่งประธานสภาให้ก้าวไกลแล้วนะ
อืม
เขายอมถอยนะแต่แต่เขาแลกนะพี่ปิ๊กแลกเลยอันนี้เหมือนแบบว่าเหมือนเหมือนดีลแลกตัวนักเตะเลยนะพี่ปิ๊กรู้ไหมเขาขอแลกอะไร
อืม
ตามข่าวนะ
ของแรกเลย
ขอแลกว่าถ้าพิธาไม่ผ่านด่านสว เพื่อไทยจะขอเป็นคน
ตั้งรัฐบาล
เอ่อเสนอใช่ตั้งรัฐบาลเอง เออ อันนี้ trade deal trade deal นะฮะซึ่งอันเนี้ยออกมาเมื่อคืนตอนสี่ทุ่มนะครับจริงเท็จอย่างไรวันนี้เราจะได้ติดตามกันนะฮะประเด็นเรื่องการหารือระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลในเรื่องตำแหน่งประธานสภาเนี่ยเมื่อคืนนี้เนี่ย
โอ้
นะฮะ หลายสำนักข่าวนะครับบอกว่าได้ข้อยุติแล้วนะครับโดยพรรคก้าวไกลเนี่ยจะได้ตำแหน่งประธานสภาส่วนเพื่อไทยจะได้ตำแหน่งรองประธานสภาสองที่นั่งบนเงื่อนไขที่บอกว่า แปดพรรคร่วมฝ่ายค้านจะชูนายพิธานะฮะคุณพิธาเนี่ยเป็นแคนดิเดตนะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแต่ถ้าคุณพิธาไม่สามารถฝ่าด่านสวได้นะสวคุณผู้ฟังทุกท่านคงรู้อยู่แล้วเนาะก็คือต้องการกี่เสียงเนี่ยเพื่อไทยจะขอเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับซึ่ง
อืม
พรรคก้าวไกลเนี่ยก็จะอยู่ช่วยเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลไม่แยกตัวออกไปไหนนะฮะซึ่งแนวทางนี้เนี่ยเมื่อสสรับทราบก็มีบางส่วนยอมรับว่าขัดความรู้สึกบ้างนะฮะแต่เมื่อได้รับฟังการชี้แจงถึงเป้าหมายในการจัดตั้งรัฐบาลที่พรรคก้าวไกลก็จะยืนข้างพรรคเพื่อไทยไม่แยกตัวไปไหนกรณีที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำนะฮะก็ทำให้สสหลายๆคนที่บอกไม่พอใจเนี่ยก็ยังเหมือนกับตอบรับนะฮะเหตุผลที่ว่าแต่นี่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนพี่ปิ๊กบ้านเราเดี๋ยวต้องรอฟังวันนี้จะมี นะฮะหัวหมู่ <laughs> ทะลวงฟันออกมาแบบว่าเฮ้ยอย่างนั้นไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้หรือเปล่าเนี่ยการเล่นเกมการเมืองในตอนนี้นะมันเป็นการชิงจังหวะอะไรแปลกๆนะพี่ปิ๊กนะซึ่งคือคืออย่างอย่างในกรณีอย่างเพื่อไทยเนี่ย คุณจตุพรออกมาพูดตั้งแต่วันแรกๆเลยนะครับ เรื่องของที่ว่าเนี่ยไอ้กรณีการแย่งประธานสภาแล้วก็สุดท้ายมันจะหวยออกที่คุณสุชาติตันเจริญเนี่ยแล้วก็จะลากไปจนถึงว่านายกเนี่ยนะฮะจะชื่อประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยแรกๆคุณจตุพรออกมามีแต่คนด่านะหลังๆเนี่ยผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะ มีแต่คนชมคุณคุณจตุพรขอโทษคุณจตุพรด้วยบอกว่าขออภัยที่ก่อนหน้านี้เคยด่าคุณจตุพรไว้เยอะเลยเวลาออกมาแล้วมาใส่เพื่อไทย แล้วก็หลังๆนะพี่ปิ๊กสิ่งที่น่าน่าเป็นห่วงนะ ไม่ได้เป็นห่วงการเมืองนะเป็นห่วงเพื่อไทยเนี่ย เวลาที่สื่อต่างๆเอาเรื่องเพื่อไทยมามามาพูดนะคอมเมนต์เนี่ยคอควายเยอะมากพี่ปิ๊ก เออเนี่ยแหละ
อยู่
น่าคิด
ทุ่งนาเต็มเลยอืม คือประเด็นเนี่ยนะ
เออ
จะบอกว่า จะพูดว่าไงดี คือ ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบอย่างแต่กรณีอะไรอย่างเงี้ยผมไม่รู้แหละแต่จะบอกถึงจะบอกคือ
อืม
การเมืองมันเป็นเกมจริงนะครับทุกๆคำสัมภาษณ์ทุกๆอ่าว่าที่สสอะไรต่างที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางทีมันเป็นการ เราเหมือนจะรู้สึกว่ามาออกสัมภาษณ์ออกมาอย่างนี้ได้ยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจริงๆมันคือการวางเกมนะถูกพรรคเนี่ยส่งออกมาให้ปล่อยตัวให้พูดแบบนี้เพื่ออาจจะ
อืม อืม
โยนหินถามทางปั่นกระแส สร้างความร้าวฉานอะไรคือมันจะมีอะไรหลายๆแบบประเด็นที่เราประชาชนคนฟังข่าวให้ฟังจากหัวหน้าพรรคหรือโฆษกพรรคเท่านั้นผมจะเป็นแบบนี้เลยนะ
อืม
พวกสส ในสังกัดพรรคเนี่ยผมไม่เคยฟังเลย ผมจะฟังหัวหน้าพรรคพูดอย่างเดียว
อืม
เพราะนั่นคือถือว่าเป็นที่สุดของความเห็นพรรคแล้ว
อืม
ส่วนสสท่านอื่นๆมาพูดสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยผม เอามือผมเอาพูดจริงผมใช้คำว่าผมไม่ผมไม่ไม่ค่อยให้ราคาเท่าไหร่ทำอะไรไม่ได้เราฟังหัวหน้าดีกว่า
อืม
ถ้าหัวหน้าพูดแบบไหนแปลว่าน่าจะจบแล้วนะเราจะดูทิศทางของพรรคนั้นเป็นยังไงพรรคนั้นพรรคไหนมีมารยาททางการเมืองอะไรไหมอันนั่นแหละ
อืม
ตามนั้น
อืม เพราะว่าอย่างอย่างเพื่อไทยเนี่ยมันตั้งแต่ตอนที่แรกๆที่เขาเปิดมาเนี่ยเปิดมาโดยคุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ย
แต่วันนี้ อืม
คือคุณภูมิธรรมเนี่ยเป็นรองหัวหน้าพรรคนะพี่ปิ๊กแล้วก็
อืม อืม
เรียกว่าอาวุโสทางการเมืองเนี่ยยาวยาวมากๆและใครๆก็รู้ว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยคอนเน็กสายตรง อ่าสายตรงอะไรคุณผู้ฟังก็ตีความเอาแล้วกันนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็ออกมาเปิดเป็นคนแรกเนี่ยนะครับบอกว่า
<coughs>
มามามาพูดต่อหน้าสสเพื่อไทยทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนเนี่ย ผมจำได้คุณภูมิธรรมออกมาพูดวันที่น่าจะประมาณสักยี่ยี่ประมาณต้นๆยี่สิบมิถุนายนโดยประมาณเนี่ยนะฮะก็บอกว่าคือตัวเองไปเป็นตัวแทนไปพรรคไปเจรจาจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะฮะแล้วก็เหมือนกับว่าเพื่อความเหมาะสมเนี่ยนะฮะพรรคก้าวไกลในฐานะได้เสียงอันดับหนึ่งควรจะได้สิบสี่บวกหนึ่งนะสิบสี่รัฐมนตรีบวกหนึ่งเก้าอี้นะครับเอ่อประมุขฝ่ายบริหารนี่คือนายกเนี่ยแหละนะครับส่วนเพื่อไทย คือก้าวไกลในสิบสี่บวกหนึ่งอ่าเป็นนายกใช่ไหมส่วนเพื่อไทยเนี่ยสิบสี่รัฐมนตรีบวกประมุขประมุขฝ่ายนิติบัญญัตินะฮะ อันเนี้ยตอนพอเขาเปิดเสร็จปั๊บคุณอดิศรเพียงเกตอันเนี้ยพอพอเริ่มเป็นข่าวใหญ่มันเป็นข่าวใหญ่ตอนคุณอดิศรเพียงเกตเพราะว่าคุณอดิศรเพียงเกตนี่ใครก็รู้สายตรงตรงหนักเลยนะครับแล้วก็มาในประเด็นเรื่องแบบที่บอกว่าอะไรนะเป็นเจ้าอาวาสเออเป็นเณรบวชใหม่ยังจะมาจะเป็นเป็นเจ้าอาวาสได้ไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ย จนมาถึงทุกวันนี้หลายๆคนก็แซวนะเฮ้ยปิ๊กก็บอกอ้าวอย่างนี้ วิ่งแข่งได้ที่หนึ่งปั๊บเนี่ยเขาเขาจะได้เหรียญเหรียญทองกับถ้วยใช่ไหม ทำไมจะต้องแบ่งแบ่งถ้วยให้ที่สองด้วยก็เขาได้ที่หนึ่งไปอ่ะเขาก็ต้องเขาก็ต้องเป็นคนจัดตั้ง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดก็พูดเนี่ยหลายคนก็รู้ว่านี่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องมารยาทมันเหมือนเป็นธรรมเนียมที่มันก็จัด เป็นกันมาตั้งนานแต่ทำไมแบบเพื่อไทยยกประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วก็บอกในเรื่องมารยาท แล้วก็อีกหลายๆอย่างก็คือหลายคนนะครับที่เป็นว่าที่รัฐมนตรีในเพื่อไทยเนี่ย หลายคนก็คือเพิ่งย้ายมาจาก พลังประชารัฐนี่แหละพี่ปิ๊กเขาถึง
อืม
เขาถึงระแวงกันนี่ไงว่าเอ๊ะมันจะเป็นเกมอะไรหรือเปล่าที่สุดท้ายจะทำให้นายกจะไปชื่อประวิตรวงษ์สุวรรณตามที่คุณจตุพรที่แรกๆที่ออกเป็นคนแรกที่ออกมาพูดเรื่องนี้บอกไว้แล้วก็โดนด่ากระเจิงเลยตอนนี้ คนเริ่มฟังคุณจตุพรเยอะขึ้นแล้วว่าเออเฮ้ย มันก็ไม่แน่แฮะ อืม
คือคนการเมืองต้องเป็นคนที่อยู่ในวงการจริงๆจะจะจะมองออก เพราะว่าเขามองน้ำหนักของ
อืม
คนที่มีใช้คำว่ามีบารมีแล้วนะมีบารมี
อืม
ว่าอันเนี้ยมันจะมีอะไรที่บางอย่างที่มาพลิกเกมได้ เมืองไทยเนี่ยคุณโทมัส
อืม
คนเก่งเนี่ยแพ้คนมีบารมีผมบอกแล้วผมพูดในงาน ซี ที ซี ไว้ไง ทุกอย่างอยู่ที่บารมี
นะบารมี อืม
อืม อ่า
บารมีนี่มันหมายถึงแบบอะไรอย่างนี้ด้วยไหมพี่ปิ๊ก
ด้วยครับเพราะมันเป็นหนึ่งในการสร้างบารมี
นะ
แบบไทยๆแบบไทยๆ
อืม